บทที่ สามพันแปดร้อยสามสิบสาม สติของหยางเฉินแล่นไปถึงใบหน้าของไปอยู่สู้ทันที แต่ไปอยู่สู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอฝืนตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ และพูดคุยกับหยางเฉินได้นั่นก็เกินพอแล้ว เธอจะต้านทานสติของหยางเฉินได้อย่างไร แม้หยางเฉินจะแอบเผยอสติออกมาเล็กน้อยก็ตาม คราวนี้ไปอยู่สู้ก็ทนไม่ไหวแล้ว ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ สมองว่างเปล่าเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะตายและเป็นลมไปในทันที ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น โชคดีที่ผู้อาวุโสของคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟสายตาไว เมื่อเห็นว่าไปอยู่สู้กำลังจะล้มลงกับพื้น เธอจึงรีบพยุงไปอยู่สู้ไว้ทัน อยู่สู้ อยู่สู้ เจ้าเป็นอะไรไป ฟื้นสิ ในสายตาของผู้อาวุโสแห่งคฤหาสน์เจ้าเมือง ไปอยู่สู้เปรียบเสมือนลูกสาวของเธอเอง เธอห่วงใยไปอยู่สู้มาก เมื่อเห็นไปอยู่สู้ล้มลงเธอก็รู้สึกประหม่าอย่างมาก เธอรีบเรียกไปอยู่สู้เสียงดัง และพยายามปลุกเธอด้วยพลังจิตของตนเอง ทุกคนยังไม่ฟื้นคืนสติจนกระทั่งได้ยินเสียงตะโกนของผู้อาวุโส ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกประหม่า ผู้อาวุโสใหญ่หน้าซีดหลังจากพยายามอย่างหนัก ก็พบว่าเธอไม่สามารถช่วยไปอยู่สู้ได้เลย อาการบาดเจ็บของไปอยู่สู้รุนแรงเกินไป เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทักษะการแพทย์มากนัก และเป็นไปไม่ได้ที่จะปลุกไปอยู่สู้ได้ด้วยพลังจิตเพียงอย่างเดียว ผู้อาวุโสขอฉันดูอาการของเจ้าเมืองหน่อย ขณะนั้นแพทย์หลวงแห่งคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟก็วิ่งเข้ามาตรวจสอบไปอยู่สู้ที่หมดสติอย่างละเอียด ผู้อาวุโสใหญ่รู้สึกกังวลแม้ว่านางจะไม่สามารถช่วยไปอยู่สู้ได้ แต่นางก็เห็นว่าไปอยู่สู้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายอย่างยิ่ง น้ำเสียงของนางมีแวววิงวอนเล็กน้อย หมอไปได้โปรดช่วยอยู่สู้ด้วย แพทย์หลวงประจำเมืองหงไฟพยักหน้าและกล่าวว่านางจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยไปอยู่สู้ อย่างไรก็ตามหลังจากการตรวจร่างกายสีหน้าของแพทย์หลวงประจำเมืองก็เคร่งขรึมมากขึ้นเรื่อยๆ นางยังตระหนักได้ว่าสถานการณ์ของไปอยู่สู้ในเวลานี้ร้ายแรงเพียงใด นี่ อาการของท่านเจ้าเมืองค่อนข้างร้ายแรง บางที บางที แพทย์หลวงประจำเมืองหงไฟพูดตะกุกตะกักและพูดไม่ออกในตอนนี้ แต่ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นเข้าใจสิ่งที่แพทย์หลวงประจำเมืองหมายถึงได้ แม้นางจะพูดไม่จบ ท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองไป ผู้คนคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟต่างตกตะลึง พวกเขาเศร้าโศกอย่างยิ่ง และไม่อาจยอมรับความจริงข้อนี้ได้ พวกเขาตะโกนเรียกไปอยู่สู้เสียงดัง พยายามปลุกนางด้วยเสียงของพวกเขา แต่ไปอยู่สู้ก็ยังคงไม่ขยับเขยื้อน ราวกับเสียชีวิตไปแล้ว ผู้อาวุโสใหญ่ไม่อาจยอมรับความจริงข้อนี้ได้อย่างแน่ชัด เธอไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือความจริง เธอไม่เชื่อว่าไปอยู่สู้จะตาย เช่นนี้ เธอจ้องมองหมอหลวงแห่งเมืองหงไฟ เป็นไปได้อะไร อะไรเป็นไปได้ ได้โปรดชี้แจงให้ชัดเจน เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง อยู่สู้จะต้องปลอดภัย ท่านต้องช่วยนางฉันเชื่อว่าท่านทำได้ ท่านต้องช่วยอยู่สู้ท่านต้อง ผู้อาวุโสใหญ่ตะโกนเสียงดัง เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ในขณะนี้ เพราะไปอยู่สู้ก็เหมือนลูกแท้ๆของเธอ เธอหัวใจสลายในขณะนี้ มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการฆ่าเธอเสียอีก หมอหลวงแห่งเมืองหงไฟเหงื่อท่วมตัว เธอไม่อยากให้ไปอยู่สู้ได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากตรวจสอบอาการก็พบว่าอาการของไปอยู่สู้รุนแรงเกินไป และไม่ทันการที่จะรักษาแล้ว บทที่ สามพันแปดร้อยสามสิบสี่ หม่าชาวและคนอื่นๆก็วิตกกังวลเช่นกันไปอยู่สู้คือผู้ช่วยชีวิตของพวกเขา และพวกเขาไม่อยากเห็นนางตาย พวกเขารวมตัวกันด้วยความกังวลไม่แพ้กันและตะโกนเรียกไปอยู่สู้ เจียงเจียจู้มีสีหน้าเคร่งขรึม เขารู้เรื่องยามาบ้างจึงรีบเข้าไปตรวจดูไปอยู่สู้ทันที และในที่สุดก็ส่ายหน้าด้วยใบหน้าที่เศร้าโศก เจียงเจียจู้ยังเป็นเพื่อนสนิทกับอดีตผู้อาวุโสของไปอยู่สู้บางคน เธอเป็นเด็กที่เขาเฝ้ามองการเติบโตมาตลอด ตอนนี้ไปอยู่สู้กลายเป็นแบบนี้ เขาก็เสียใจมากจนตาแดงก่ำ อนิจจา นี่อาจเป็นชะตากรรมของเด็กคนนี้ คราวนี้เด็กคนนี้บาดเจ็บสาหัสเกินไป เธอดื้อรั้นเกินไปเธอแค่อดทนไว้เราไม่ทันได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ หลังจากตรวจสอบสายตาของเจียงเจียจู้ก็เผยร่องรอยแห่งความสิ้นหวัง เห็นได้ชัดว่าเขาคิดว่าไปอยู่สู้คงเกินเยียวยาแล้ว เขาถอนหายใจและส่ายหัวอย่างหมดหนทาง ในเวลานี้ผู้อาวุโสใหญ่แห่งเมืองหงไฟได้มอบความหวังสุดท้ายให้กับปรมาจารย์เจียง ท่านเจียงท่านต้องมีวิธีช่วยอยู่สู้ใช่ไหม ท่านต้องทำได้ฉันขอร้องล่ะ ช่วยเด็กผู้น่าสงสารคนนี้ด้วย ท่านต้องมีวิธีฉันจะคุกเข่าลง เพื่อท่านท่านจะทนเห็นอยู่สู้ตายแบบนี้ไม่ได้ ผู้อาวุโสใหญ่ตะโกนขอความช่วยเหลือพลางคุกเข่าลงตรงหน้าปรมาจารย์เจียง เห็นได้ชัดว่าความรู้สึกที่นางมีต่อไปอยู่สู้นั้นลึกซึ้งเพียงใด เมื่อเห็นดังนั้นท่านเจียงจึงรีบช่วยผู้อาวุโสใหญ่แห่งเมืองหงไฟให้ลุกขึ้นและปลอบโยนนาง ท่านก็รู้ฉันก็เห็นคุณค่าของอยู่สู้มากเช่นกัน แต่ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ผู้อาวุโสใหญ่แห่งเมืองหงไฟสิ้นหวังและล้มลงกับพื้นโดยตรง เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะเห็นไปอยู่สู้ล้มลงแล้วจะไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกว่านี่เป็นฝันร้าย ทันทีหลังจากนั้นเธอก็กอดไปอยู่สู้อย่างไม่เต็มใจ เขย่านางอย่างสิ้นหวังและตะโกนเสียงดัง อยู่สู้ อยู่สู้ ลืมตาขึ้นมามองฉันอย่าหลับตื่นเร็วๆ ถ้าเจ้าไปฉันควรทำอย่างไร ถ้าเจ้าไปคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟจะเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้า ทุกคนในคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟต่างหลั่งน้ำตา คิดว่าไปอยู่สู้จะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก ในศึกครั้งก่อนแม้แขนขาจะพิการ แต่พวกเขาก็กัดฟันแน่นไม่หลั่งน้ำตาแม้แต่หยดเดียว แต่บัดนี้กลับหลั่งน้ำตาออกมา ทันใดนั้นเหอชิงหลงก็หันไปมองหยางเฉิน อาจารย์ท่าน ไม่ใช่ว่าท่านก็รู้จักวิชาแพทย์อยู่หรือ ท่านพอจะรู้ไหมว่าจะช่วยเจ้าเมืองไปได้หรือไม่ ท้ายที่สุดเจ้าเมืองไปก็คือผู้ช่วยชีวิตของเรา เมื่อได้ยินคำพูดของเหอชิงหลงทุกคนก็มองไปที่หยางเฉินโดยไม่รู้ตัว อู่ซงป้าและคนอื่นๆก็นึกถึงเหตุการณ์นี้เช่นกันก่อนหน้านี้ พวกเขาจำได้เพียงความกังวลและความเศร้าโศก แต่ตอนนี้พวกเขานึกขึ้นได้ว่าทักษะการแพทย์ของหยางเฉินนั้นสูงมาก ตราบใดที่เขาลงมือแม้แต่คนตายก็ยังสามารถถูกพรากคืนจากราชาแห่งนรกได้ พวกเขาเชื่อว่าตราบใดที่หยางเฉินลงมือไปอยู่สู้จะต้องรอดอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคือตอนที่เกิดเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ขึ้น ทุกคนต่างวิตกกังวลแทบตาย แต่แท้จริงแล้วหยางเฉินกลับยืนนิ่ง มองไปอยู่สู้ด้วยสายตางุนงงราวกับถูกเวทมนต์บางอย่างเข้าสิง เฮ้ เฮ้ คุณหยางคุณ เป็นอะไรไหม พี่เฉิน เป็นอะไรไป พูดอะไรหน่อยสิ อย่าทำให้พวกเราตกใจ พี่หยางตื่นสิ พี่เป็นอะไร เมื่อรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นทุกคนก็รีบตะโกนเรียกหยางเฉินอีกครั้งในทันที บทที่ สามพันแปดร้อยสามสิบห้า ทุกคนตกตะลึงในตอนนั้น การที่ไปอยู่สู้ล้มลงอย่างกระทันหันนั้น เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ส่งผลให้หยางเฉินดูเหมือนกำลังตกอยู่ในอันตราย อย่างน้อยไปอยู่สู้ก็สามารถตรวจสอบได้ว่านางล้มลง เพราะอาการบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ครั้งก่อน แต่หยางเฉินยืนอยู่ตรงนี้ ดูมีชีวิตชีวาแต่ก็เหมือนรูปปั้นไม่ว่าทุกคนจะเรียกอย่างไร เขาก็ไม่ขยับ แม้แต่ตอนที่หมาชาวพยายามดึงหยางเฉิน หยางเฉินก็ยังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ส่วนคนอื่นๆ พวกเขาไม่มีความกล้าที่จะดึงหยางเฉิน และทำได้เพียงจ้องมองด้วยตาที่เบิกกว้าง ผู้อาวุโสใหญ่แห่งเมืองหงไฟ หลังจากได้ยินสิ่งที่หมาชาว และคนอื่นพูด และรู้ว่าหยางเฉินมีความรู้ด้านการแพทย์ เธอจึงคุกเข่าลงกับพื้น และมาหาหยางเฉิน พร้อมที่จะขอความช่วยเหลือจากหยางเฉิน ผลที่ตามมาคือหยางเฉินกลับมาเป็นแบบนี้อีกครั้ง คราวนี้เธอคุกเข่าลงต่อหน้าหยางเฉิน และรู้สึกสับสน เธอจึงกลืนคำพูดขอความช่วยเหลือที่หลุดออกมาจากปากกลับคืน ทุกคนต่างสิ้นหวังในที่สุด พวกเขาก็ได้เห็นรุ่งอรุณของเมืองหงไฟ แต่บัดนี้ผู้นำทั้งสองไปอยู่สู้และหยางเฉิน ต่างก็อยู่ในช่วงเวลาสำคัญของความเป็นความตาย พวกเขารู้ดีว่าเมื่อคนสองคนนี้ล้มลงจริงๆคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟก็จะล้มลงในไม่ช้า และโลกบูโบราณกลางก็จะล่มสลายลงเช่นกัน สำหรับพวกเขาพวกเขาจะกลายเป็นทาสของนักบูโลกบูโบราณบนโดยธรรมชาติ และอาจถูกฆ่าได้ทุกเมื่อ ไม่ต้องห่วงเจ้าเมืองไปจะไม่ตาย ทันใดนั้นเสียงสงบก็ดังขึ้น ทุกคนตกตะลึงไปครู่หนึ่งและแน่นอนว่าเสียงนั้นคือเสียงของหยางเฉิน จากนั้นทุกคนก็เห็นหยางเฉินเดินตรงไปหาไปอยู่สู้ จากนั้นก็อุ้มนางเข้าไปในคฤหาสน์เจ้าเมืองหงไฟราวกับเจ้าหญิงในอ้อมกอดเจ้าชาย เมื่อเห็นภาพนี้ทุกคนก็โล่งใจ หากคำพูดเมื่อกี้เป็นของคนอื่น พวกเขาอาจยังคงสงสัยความจริงอยู่ แต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อคำพูดของหยางเฉินอย่างมาก พวกเขารู้ว่าหยางเฉินไม่ใช่คนประเภทที่ชอบโม้ และหยางเฉินก็จะไม่พูดอะไรหากไม่แน่ใจ บัดนี้หยางเฉินได้พูดและพาไปอยู่สู้ไปรักษาด้วยตนเอง ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าไปอยู่สู้จะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน หม่าชาวและคนอื่นๆได้เห็นทักษะการรักษาของหยางเฉินอย่างเป็นธรรมชาติ ปรมาจารย์เจียงรู้สึกสับสนมองหลังของหยางเฉินขณะที่เขาเดินออกไปพึมพำว่าเด็กคนนี้ทำอะไรอยู่แปลกจริงๆ หม่าชาวและคนอื่นๆต่างมองหน้ากันคิดว่าหยางเฉินก็กำลังเดือดร้อนเช่นกัน พวกเขายังสงสัยว่าหยางเฉินอาจจะเหมือนกับไปอยู่สู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ครั้งก่อน แต่ยังคงเก็บกดไว้ ท้ายที่สุดแล้วพละกำลังที่อินทรีขาวเคยระเบิดออกมานั้นช่างน่าทึ่งเหลือเกินสำหรับทุกคนแรงผลักดันนั้นอาจทำลายล้างโลกได้อย่างสิ้นเชิง แต่หยางเฉินยังคงสังหารอินทรีขาวได้ในไม่กี่วินาที ซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกเหลือเชื่อ ดังนั้นเมื่อเห็นว่าหยางเฉินนิ่งสนิท พวกเขาก็นึกถึงความเป็นไปได้นี้ทันที แต่ก่อนที่พวกเขาจะรู้สึกเศร้าหยางเฉินก็กลับคืนสู่สภาพปกติดูเหมือนมีพลังเต็มเปี่ยมกอดไปอยู่สู้และเดินไปยังภายในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองหงไฟด้วยจังหวะที่คงที่ดูเหมือนไม่ได้ระบาดเจ็บใดๆเลย เหอชิงหลงอดไม่ได้ที่จะพึมพำว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับท่านอาจารย์ ท่านกำลังคิดอะไรอยู่หรืออะไรยังไง อู่ซงป้าตบไหล่เหอชิงหลงแล้วยิ้ม ท่านอย่างคิดอย่างไร พวกเรามนุษย์จะมองทะลุเทพได้อย่างไร ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเขาไม่เป็นไร และพวกเราก็โล่งใจแล้ว